สวัสดีครับ วันนี้ผมภูมิคาโรนะครับ วันนี้คาโรจะขอแนะนำ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ รุ่น สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ โดยจุดเด่นของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น generation ที่ สอง ที่เปิดตัวในประเทศไทย มาพร้อมดีไซน์แบบใหม่ ซึ่งสะท้อนความพรีเมียมตามสไตล์ของรถ เอส ยู วี แบบยุโรปนะครับ โดยที่รุ่น S คันนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความคุ้มค่า แต่อยากได้การขับขี่แบบมีรสนิยมครับสำหรับดีไซน์นะครับของเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้สิ่งแรกที่เห็นเลยคือความหรูหรา โอ อาร์ แล้วก็ตัวถังที่ใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าถูกใจคนวัยทำงาน คนที่มีครอบครัวครับ หรือแม้แต่ผู้บริหารก็สามารถใช้รถคันนี้ได้นะครับ โดยที่กระจังหน้านะครับ มาพร้อมกับดีไซน์แบบโคโดดีไซน์ให้ความรู้สึกพรีเมียมนะครับ ส่วนไฟเป็นชุดไฟแบบ แอล อี ดี ครับ มีทั้ง Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้ด้วยครับ เรามาดูกันที่ดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่ามีเส้นสายที่คงความหรูหราได้เป็นอย่างดีนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ให้ความรู้สึกสวยงามนะครับ ตรงประตูมีการตกแต่งด้วยสี Piano Black นะครับสำหรับยางนะครับ ก็เป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับ คันนี้เป็นยางล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองสองห้าทับหกห้า ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ อันนี้เป็นดิสเบรกแบบทั้งล้อหน้าล้อหลังด้วยครับสำหรับดีไซน์ด้านหลังของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ สิ่งแรกที่จะเห็นเลยคือไฟท้ายนะครับ เป็น signature แบบรมดำ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับ รวมถึงมีไฟเบรกบริเวณด้านหลัง เป็นไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ มีการตกแต่ง diffuser เป็นสีดำ matte มาให้เรียบร้อย ท่อเป็นแบบคู่นะครับ รวมถึงยังมีเซ็นเซอร์เอาไว้กะระยะนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังด้วย ในส่วนพื้นที่การจัดเก็บด้านในนะครับ รถคันนี้ให้ประตูเปิดปิดกระโปรงหลังมาแบบอัตโนมัติแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนพื้นที่การจัดเก็บด้านในเรียกได้ว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ มีตัวม่านบังสายตาตรงนี้ให้ด้วย รวมถึงเบาะด้านหลังนะครับ สามารถพับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ครับ สามารถเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บของได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับดีไซน์ภายในของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าสะท้อนความหรูหราได้เป็นอย่างดีนะครับ ตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดกับสีเงินสวยงามนะครับ ตรงคอนโซลกลางมีสี Piano Black เสริมขึ้นมาเพิ่มความหรูหรานะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นมาตรวัดที่แสดงผลเป็นแบบจอสีด้วยนะครับ รวมถึงจอทัชสกรีนตรงนี้ก็เป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถควบคุม Entertainment ทุกอย่างในรถคันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับผู้ขับขี่ที่รู้สึกว่าจอทัชสกรีนอาจจะไกลมือไปนะครับ เรามีปุ่มควบคุมอัจฉริยะตรงนี้ด้วยครับสำหรับพวงมาลัยครับเป็นแบบ สาม ก้านทรงสปอร์ต multifunction นะครับ มีระบบการวางสายรับสาย มีระบบการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รวมถึงระบบ Cruise Control ด้วย นอกจากนี้รถคันนี้เอาใจสายสปอร์ตครับ มีระบบเกียร์สปอร์ตมาให้ด้วยครับสำหรับเรื่องระบบความปลอดภัยบอกได้เลยว่ามั่นใจได้นะครับกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวนี้นะครับ ด้วยระบบเทคโนโลยีความปลอดภัย iActive Sense นะครับที่มีมาให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าและม่านนิรภัยนะครับ มีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส แบบ โฟร์ Wheel ด้วยนะครับ รวมถึงสัญญาณเตือนอัตโนมัติเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน ส่วนไฟหน้าสามารถปรับลำแสงอัตโนมัติตามการเลี้ยวของรถสำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้เรียกได้ว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ด้วยเครื่องยนต์เบนซินแบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์วขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ พร้อมวาล์วคู่แบบ เอส วี ที ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับตัวเกียร์นะครับ เป็นแบบ หก สปีด เป็นเกียร์ Skyactiv Drive ที่มี Manual Mode สามารถรองรับน้ำมันได้สูงสุดที่ อี แปดสิบห้า ครับ ทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับ สนนราคาคุ้มค่าเลยครับ อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนสบายๆครับ เพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อคาโลมาเลยครับ รับรองว่ามีการรับประกันที่ทำให้คุณมั่นใจอุ่นใจสบายใจแน่นอน สำหรับวันนี้ภูมิคาโลขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Carro.